มันไม่มีอ่ะ
คือ เราตอนนี้เราก็เลยแบบว่าโอ้อะไรว่าคน มันคือมันติดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วไปต่อไม่ได้คุณติดอะไรติดอัตตาว่าฉันอย่างนี้อย่างนี้ มันไม่เที่ยงนะคำว่าถ้าคุณเป็นอย่างนี้เดี๋ยวมันก็จบตรงนี้มันก็ไปต่อเพราะฉะนั้นมนุษย์ต้องเข้าใจว่ามนุษย์คือศาสตร์ศึกษาไม่มีวันจบคุณอย่ามีตัวตนแล้วคุณจะไหลไปกับทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคุณจะเข้าใจอะไรอีกมากโลกเนี่ยมันมีอีกมากมายที่คุณยังเข้าไม่ถึงโลกนี้อ่ะมันกว้างใหญ่ไพศาลแล้วทั้งจักรวาลเนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนคุณเป็นแค่ธุลีของจักรวาลแล้วคุณยังเรียกว่า ฉันเป็นอย่างนี้แล้ว
ฉัน
มันก็อยู่กับฉันเป็นอย่างนี้มันก็ไม่ไปต่อไม่ได้องค์ความรู้มันไม่มีสิ้นสุดหรอกเพราะฉะนั้น อย่าบอกว่าตัวเองรู้อย่าบอกว่าตัวเองเข้าใจ ฉันโอเคแล้วไม่ใช่ คุณก็ทุกอย่างให้มันไหลไปตามภาวะของแรง ของพลังงานตามกฎของจักรวาลจักรวาลมันหมุนไปเรื่อยๆเราก็หมุนไปตามมันหมุนไปหาข้อมูลยังไงเราก็แค่ผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้จิตใจมันซึมซับ คำว่าซึมซับเนี่ยมันแน่นนะมันซึมซับเข้าไปเรื่อยๆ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 องค์ความรู้มัน ไม่มีหมดนะนี่ถ้าบอกว่าฉันรู้แล้วฉันเข้าใจแล้วฉันทำอะไรอยู่เนี่ย ไม่ใช่
แต่มันต้องไม่ยึดใช่ไหมม้าซึมซับไปแต่ต้องไม่ยึดนะ
ไม่ยึดค่ะซึมซับให้มัน คือยึดนี่เป็นหัวสมอง
จ้ะ
แต่ซึมซับเนี่ยเป็นจิตวิญญาณ
เอาจิต
หัวสมองฉันพอใจก็คือยึด จิตเนี่ยมันไม่มีคำว่าพอใจหรือไม่พอใจจิตมันเสพอะไรไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วอะไรที่มันไม่ดีมันก็คัดกรองออกของมันเองมันไม่ไปต่อเนื่องอีกละ มันต้องการธรรมชาติเพียวๆแท้ๆมันไม่ต้องการอะไรนอกจากว่ามันไหลไปภาวะนั้นมันต้องใช้ สติไม่พอต้องใช้สัมปชัญญะการรู้ตัวคำว่าสติ ต้องมีสติ-สัมปชัญญะรู้ตัวทุกขณะว่าเราทำอะไรอยู่ เมื่อเราทำอะไรอยู่แล้วเราก็ไม่อยู่กับมันตรงนั้นเราก็ปล่อยมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันไม่มีสิ้นสุด ถ้าเราอยู่กับมันจุดใดจุดหนึ่งนั่นเราถือว่า เราหยุดที่จะเรียนรู้กับสิ่งที่ใหม่ๆละ เราไม่เจออะไรใหม่ๆละเราพอใจกับสิ่งที่กระทบผัสสะสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเราจะหยุดเราจะไม่ได้อะไรใหม่ๆเข้ามาอีกเพราะฉะนั้น
คำ
ให้ชีวิตเราไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่าให้ขาดสาย หมายความว่าหนึ่งขณะที่มันไหลไปต่อเนื่องเนี่ยมันก็คือจุดหนึ่งจุดหนึ่งทุกขณะที่ขณะหนึ่งขณะหนึ่งอย่างต่อเนื่องมันก็ สุดท้ายมันก็เป็นสายใยที่ ไม่มีหมดอ่ะคือมันเป็น แนวไปเลยอ่ะโอ้
มันเรียกว่าเป็นสมาธิจิตที่แบบ
มันเป็นสมาธิอยู่แล้วเพราะขณะหนึ่งขณะหนึ่งอย่างต่อเนื่องคือคณิกะ
<coughs> คณิกะ
เขาเรียกคณิกะสมาธิอย่างต่อเนื่องเราไม่ หยุดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้ชีวิตเราไหลซึมซับไป กฎของธรรมชาติมันไหลอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วมันไม่เคยนิ่งอยู่แล้ว เราอย่านิ่งเราต้องไปไปต่อไปต่อไปต่ออย่าเอาเหตุและผล ของมายาโลก อย่ายึดเหตุและผลของมายาโลกไปควบคุมจิตให้จิตมันไปตามธรรมชาติดูสัมปชัญญะการรู้ตัวของเราว่า มันเกิดอะไรขึ้นในขณะนั้นในขณะนั้น สัมปชัญญะมันจะแยกออกเองว่าดีชั่ว แล้วสักวันหนึ่ง จิตมันมั่นคงแล้วมันไม่ถือดีไม่ถือชั่วแล้ว มันเป็นธรรมชาติ
ถ้าเป็นอย่างนี้อย่างที่มาอธิบายหมายความว่าถ้ามันเกิดความคิดปุ๊บมันจะรู้ทันมันจะเห็นความคิดนั้นเลยใช่ไหมมา
มันเห็นความคิด
เห็นแล้วมันก็จะไม่เอา
มันเห็นคือจริงๆแล้วเนี่ยความคิดเนี่ยมันเกิดแล้วมันก็ดับแต่มันเห็นความคิดในขณะที่เราเห็นความคิดนั้น ความคิดมันก็ดับไปแล้วไอ้ตัวเห็นเนี่ยคือตัวสติเห็นความคิด
แล้วก็รู้ ก็ดับไปแล้ว
มันดับไปแล้วตามธรรมชาติของมันทีนี้พอเราเอาอัตตาของเราไปยุ่งกับความคิดเนี่ยเราจะทุกข์เพราะอะไรเราหยุดไม่ได้ หยุดความคิดไม่ได้
มันจะคิดไปเรื่อยๆ
เอาอัตตาไปยึดถือความคิดแล้วมันคือทุกข์เลย มันเอาตัวตนไปยุ่งกับความคิดเราห้ามความคิดไม่ได้แต่ให้ความคิดเนี่ยมันเกิดแล้วให้มันดับไปตามธรรมชาติที่มันไม่ดับไปตามธรรมชาติเราเข้าไปยึดความคิด มันมีเราเข้าไปเอี่ยวไง เราห้ามได้ไหมความคิดเราห้ามไม่ได้แต่เราให้รู้ เมื่อสติสตรองแข็งแรงสัมปชัญญะการรู้ตัวอยู่เสมอๆมันจะหยุดความคิดเองเพราะว่าความคิดน่ะมันเป็นของที่มันมาจากอัตตา
ไม่ว่าสุขหรือทุกข์ก็เถอะ
สุขจะทุกข์ก็ช่างแค่รู้
แค่รู้
รู้แล้วจบรู้แล้วจบไม่อินไม่ปรุงไม่ยึดถือขันธ์ห้าขันธ์ห้าเนี่ยรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไอ้ตัวนี้ตัวมันทำให้ปัญหาทั้งหมดมันเกิด พอมีรูปเนี่ยรูปร่างกายเราเนี่ยมีอัตตาเนี่ยมีเรียกว่ามียงยุทธป๊อบยงยุทธมีขันธ์ห้าเนี่ยมีขันธ์ห้าขันธ์ห้าคืออะไรรูปเนี่ยนี่รูปแล้วก็เกิดความรู้สึกเราเรียกว่าเวทนาความรู้สึกป๊บพอใจไม่พอใจก็เป็นสัญญาความจำสัญญาก็คือความจำสังขารนี่เป็นตัวร้ายก็คือปรุงแต่งอีกสังขารปรุงแต่งนี่อะไรเป็นทุกข์ คือจิตเนี่ยมันต้องคอยเสพ
เราเสพการปรุงแต่ง
คือวิญญาณเสพเสพปุ๊บเสพเสพเสพเป็นข้อมูล เสพจนเป็นข้อมูลพอเป็นข้อมูลปุ๊บ นี่มันวุ่นอยู่ในเนี่ยแล้วเราก็จับเอาข้อมูลมาปรุงแต่งนั่นแหละคือปัญหา
แล้วมันคือตัวพาไปเกิด อันนี้เป็นเชื้อที่จะพาเราไปเกิด
เป็นเชื้อเลยฮะ ไอตัวนี้แต่ถ้าไม่มีดับตัวแรกเลย ดับตัวแรกเลยดับตัวอัตตา ก็ไม่มีขันธ์ห้า
ซึ่งมันก็คือความคิด
ตัวดับตัวแรกเลยไม่ต้องว่ามันคืออะไร พูดก็ให้รู้ว่าพูดด้วยตัวตนหรือเปล่าทำก็ให้รู้ว่าทำด้วยตัวตนหรือเปล่าคิดก็ให้รู้ว่าคิดด้วยตัวตนหรือเปล่า เนี่ยดูถ้า มันคิดแค่รู้ว่ามันคิดแล้วมันก็จบละไม่ต่อ สมมติว่าพูดถึงคนนี้หรือพูดถึงอะไรเราพูดด้วยอัตตา 100% มันไม่ดีแน่นอน อันนี้แหละคือตัวที่ว่าเราอินมันมากเราก็ทุกข์มากเราอินมันน้อยก็ทุกข์น้อย
ตัดสิน
เราไม่อินเราก็ไม่ทุกข์เราก็ไม่มีข้อมูลไอ้ที่เราเกิดมาทุกวันเนี่ยที่เราวนเวียนเนี่ยข้อมูลทั้งนั้นแหละ สัญญานั่นแหละตัวจำ สังขารน่ะปรุงแต่ง วิญญาณเสวยก็เป็นข้อมูลเลยแหละ ข้อมูลเป็นภพเป็นชาติล่ะเขาเรียกว่าชาติเล็กชาติน้อยภพน้อยภพใหญ่ก็ไม่ควรไปติดให้รู้วันให้มันไหลไป เหมือนซึมซับอะซึมซับทีนี้เรา แน่นในการซึมซับแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าอ๋อเราซึมซับคนบางคนซึมซับในสิ่งที่ดีมาเขาก็อยู่ในสิ่งที่ดีเราซึมซับในสิ่งที่ไม่ดีเราก็จะอยู่ในความรู้สึกที่ไม่ดีเราก็ต้องมีสติ-สัมปชัญญะการรู้ตัวว่าอ้าวเธอสมมติว่าเธอคบเพื่อนคนนี้ เธอก็รู้ว่าเพื่อนคนนี้มันไม่ดีเธอก็ ช่างมันเรื่องของมันแต่ไม่รู้ว่าขณะนั้นเราซึมซับนิสัยมันไปแล้วอ่ะ
ด้วยการคิดถึงนิสัยเขา
ไม่คิดก็มันก็ซึมซับ
มันก็ซึมอ๋ออยู่ใกล้มันก็
มันก็ซึม
มันไม่มี
คือ เราตอนนี้เราก็เลย